สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดบวบเหลี่ยมใส่ไข่เนาะ ไปซื้อบวบเหลี่ยมไหมหำละเจ้า ยาวขนาดเลย ก็เดี๋ยวป้าดาวเอาอันบวบไปปอกไปผ่าหั่นก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดบวบใส่ไข่เนาะ ผัดแบบบ้านๆธรรมดาเนี่ยนะเจ้า อันนี้ก็ใบโหระพา เออ แมงลัก ใส่นิดหนึ่งเนาะ ไปเจ้าให้ไปผัดกันเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า ผัดบวบผัดบวบเจ้า ใส่ซอสหอย ซีอิ๊วขาวตามลงไปเจ้า ผัดบวบใส่ไข่แหมแล้วเจ้า ยามนี้กินก็กินติ๊กๆเนาะ บวบนี่ก็บ่ได้ว่าได้กินตลอดปีเจ้าเมืองนอก คนเจ้าคน โอ้ไข่สองแกนเนาะดูเยอะขนาดนะ <coughs> อืมเหมาะเจ้า ขอโรยเกลือนิดหนึ่งเจ้า เอาพริกไทยใส่นิดนึงเนาะ โอ้เหมาะเจ้าทำกันดูเนาะ ไข่นี่พอดีเป็นไข่ใบใหญ่เจ้ามันก็เลยดูอันเยอะเนาะ ผงชูรสเจ้า โอ้เหมาะขนาดเจ้าหอมหอม ทีนี้ก็ใส่ผักเจ้า เอาพริกร้อยสามเม็ด ถ้าเขาบอกกินเราก็เก็บเอาได้เจ้าพริก <coughs> ผัดแบบง่ายๆบ้านๆเนาะ ใครทำก็อร่อยทั้งนั้นนะเจ้า ผัดแบบใดก็ได้หมดเนาะ น่ากินเจ้าทำกันดูเนาะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดบวบเหลี่ยม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ